นี่คือการชิงชัยเพื่อค้นหาแชมป์เพชรสีเหลืองในโจทย์เพลงลูกทุ่งสองยุค กับสองศิลปินสายหมอลำ โอพีรพลและวิทย์สุวิทย์ที่จะทำให้เวทีแห่งนี้ต้องสั่นสะเทือน
ถ้าเบิ่งสิเฮ็ดให้บ่มีที่ติเลย
แต่ก็อยากบอกไว้ว่าอ้ายบ่ยอมง่ายง่ายเด้อ
กับการคว้าตั๋วใบสุดท้ายในการก้าวเข้าสู่รอบไฟนอล
อ้ายยังจำ ยังจำทุกความเป็นเธอ หมู่มวลมนุษย์แสนสุดจะชั่วจงหยุดรวมหัวทำชั่วเสียที
มวนเอ้ยโอ ตอนย้อนผู้แก้มเจ้าตอนย้อนตอนย้อนผู้แก้มเจ้าตอนย้อนละผู้แก้มอ่อนอ่อนคู่ซ่อนไผนอ
เพชรตัดเพชรซีซั่น 2 ทุกวันอาทิตย์ หกโมงเย็น
ผมเห็นวิทย์เนี่ยเวลาร้องเนี่ยไม่ค่อยมองกรรมการ มองสายตาเหมือนเยาะเย้ยโอไงก็ไม่รู้
ยังไงฮะยังไง
ไม่รู้มันมันมีหลายช็อตมากที่มองบ่อยมาก ถ้ามองครั้งเดียวนะ ผมไม่ไม่ข้องใจเลย ถ้าท่อนไหนแบบเขามั่นใจปุ๊บเนี่ยเขาจะไปละ อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานโดนไปแล้วเออ กระมวลเอ้ยเป้งไปอีกแล้ว ถ้าผมเป็นโอเนี่ยผมปาด้วยไม้เลย